โอเคกล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ nerogamer ที วี นะครับ อยู่กับผมเช็คเช่นเคยกับเกม Roblox ใน map ที่มีชื่อว่า Farmstead นั่นเองนะครับ ใครที่เข้ามารับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ช่อง nerogamer ที วี ด้วยนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาเล่นกันให้ดูนะครับสำหรับ map นี้เป็น map ใหม่ ซึ่งจะเป็น map ทำฟาร์ม อ่า Welcome home your very own farm นะครับ ก็ดีต้อนรับเข้าสู่ฟาร์มของเรานะ Try going to make some work to clean up this place up นะฮะ ตรงนี้ อ่า ก็จะมีในส่วนของพื้นที่ต่างๆ เนาะ It is some many area to explore เราสามารถที่จะแบบสำรวจพื้นที่ต่างๆได้นั่นเองนะครับ อ่า ตัวนี้เราก็ก็ skip ไปแล้วกัน อ่ะ ก่อนที่เข้าไปรับชมกันนะครับ ตอนนี้นะครับ Shopee มีสินค้าพิเศษนะครับ ไม่เป็น Fashion and Beauty นั่นเองนะครับ ระหว่างวันที่ สิบ สิบเก้า อ่ะ สิบเก้า ถึง ยี่สิบห้า พฤษภานี้นะครับ ก็คุณผู้หญิงทั้งหลายก็อย่าลืมไปจับจ่ายใช้สอยได้นะ ไม่ว่าจะเป็น อ่า สกินแคร์ เมคอัพ น้ำหอม ของใช้ส่วนตัวดูแลผมอาหารเสริม กระโปรง เดรส กระเป๋ารองเท้า เสื้อผ้าผู้หญิง เครื่องประดับอะไรพวกนี้นะครับ ก็มีสินค้าลดมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ สูงสุด แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ก็ใครที่สนใจนะครับ เราก็จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปของเรานั่นเอง ก็สามารถที่จะเข้าไป และก็รับสิทธิพิเศษนั้นได้นั่นเองนะครับผม อ่ะ Getting Start นะครับ ก็จะเป็น quest เริ่มต้นนะครับ ตรงนี้ก็มี Travel Backpack Perk แล้วก็ Build นะครับ ตรงนี้ อ่ะ เขาบอกสอนมานะครับ ให้ใช้ เอ่อ อะไรเนี่ย พั่วเหรอ เออ นี่ไงนะครับ เป็นการแบบขุด อ่า นี่ไง ขุด เอ้ย เราก็สามารถกดไปได้เลยนะครับ เนี่ย สามารถกดไปได้เลย อ่า ก็จะมี quest อยู่ getting start นะครับ อ่ะ นี่ เราใส่ quest แล้ว plant plant นะครับ ก็ อ่ะ นี่ไง สิบ อัน เนาะ เออ อ่ะ เรียบร้อย water อ่ะ รดน้ำ เอ้ย แต่ผมว่าระบบมันทำมาดีมากๆเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นกับระบบออโต้ต่างๆ อะไรพวกนี้เนาะ เออ ตรงไปนะครับ ตรงนี้เป็นบ่อน้ำที่สามารถ refill ได้นั่นเอง อ่า นี่ เออ อ่า นะครับ ก็ตามนี้นะครับ หลังจากนี้ก็จะเป็นการ harvest นะฮะ ก็คือการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเอง ก็จะกดเลขสี่ ตรงนี้เขาจะมีบอกอยู่นะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่าในมือถือจะมีให้เล่นหรือเปล่า ไว้เดี๋ยวเขาจะไปลองเช็คดูแล้วก็จะมาบอกเพื่อนๆกันนะฮะ ตรงนี้ก็อ่ะเก็บเกี่ยวไป เอ้ย ทำดีอยู่นะ อ่า ตามลูกศรไปครับ ตัวนี้ว่าเขาจะพาเราไปไหน พามาเรือเหรอ ไปเมือง อ๋อ มีเมืองด้วยนะครับ Loading the town อ่า เดี๋ยวเราไปดูเมืองกันซิว่ามีอะไรกันบ้าง แต่ตอนนี้ที่เข้ามา อ่ะ กำลังจะพูดเลยว่าไม่เห็นคนอื่นเลย ตอนนี้เห็นแล้วนะครับ Talk ดูซิ and to sell นะฮะ นี่เราต้องการที่จะขายผลผลิตของเรานะครับ ก็มาขายที่คนนี้ได้ ก็จะได้ประมาณ ห้าสิบ คอยนะฮะ เอาเซลไป ได้แล้ว ตอนนี้มี โอ้โห มีตังค์ตั้ง หนึ่งร้อย เหรียญ อ่ะ เดี๋ยวมาคุยกันใหม่ดิ เขาจะให้ทำอะไร buy something นะฮะ อ่ะ ก็ซื้อผลผลิตไปปลูกนั่นเอง ไม่ว่าจะเป็น wheat seed นะฮะ ก็จะเป็นข้าวนะครับ corn seed แล้วก็ cabbage นะฮะ อันนี้จะเป็น oak tree แล้วก็ birch tree นะฮะ ก็เราก็เลือกที่มันราคาสูงๆไปเลย ก็เป็นกะหล่ำนะครับ cabbage นะฮะ ไป cabbage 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 อ่ะ ห้าถุง สามสิบ นะครับ อ่ะ confirm ไป อันนี้อะไรอ่ะ seller Sandrio อะไรก็ไม่รู้ ตรงนี้ อ๋อ คนนี้จะเป็นคนที่จะพาเรากลับบ้านนะครับ อ่ะ ก็คือจะเหมือนกับ map อะไร map หนึ่งที่เขาเคยทำมาก่อนหน้านี้นะครับ ก็จะเป็นแบบโซนแยกไปนะครับ ว่าจะเป็นฟาร์มของเราแยกไปอีกอันก็จะเป็นในเมืองที่สามารถพบพบปะผู้คนได้อะไรประมาณนี้ อ่ะ บิวดูดิ ตรงนี้ทำอะไรได้บ้าง อืม shop นะครับ อ๋อ มีซื้อของนะครับ สามารถกดตามเมื่อกี้ได้เลย แล้วก็จะมีให้ซื้อเลือกซื้อได้นะฮะ ก็เขาบอกว่า Blueprint contains by the something that work the shop อะไรดีอะ wooden plank นะ wooden plank แล้วกันเนาะ เออ อ่ะ ซื้อมาสักอันหนึ่งอะ wooden plank decor อ่ะ ก็จะอยู่ในนี้ ก็สามารถปรับแต่งแล้วก็ตกแต่ง อ่ะ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ส่วนของเพื่อนๆได้นะครับ นี่หมุนได้นะ แล้วก็มีย้ายได้อะไรได้ เอออ่า exit ไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น quest เริ่มต้น อ่ะ ถ้าเสร็จ quest เริ่มต้นนะครับ เพื่อนๆก็จะได้ ยี่สิบห้า เพชรนะครับ อันนี้ในส่วนตรงนี้ผมก็รู้ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะมีโค้ดใส่อะไรหรือเปล่านะ ไม่มีนะ ไม่มี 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 ผมไม่เห็นเลย performance อันนี้พวกนี้เป็น setting ต่างๆนะครับ backpack ไม่มีเนาะ เออตรงนี้เป็นใครที่แบบอยากเติมเหรียญอะไรอย่างนี้นะครับ จะเป็น สิบสี่ Robux ก็จะอยู่ที่ สามร้อย coin นั่นเอง อ่ะ อ่ะ เรามาดูในส่วนตัวอื่นบ้างดีกว่า อ่ะ เราซื้อ cabbage มานะครับกะหล่ำ อ่ะ เดี๋ยวเรามาปลูกกะหล่ำกันดีกว่า เออ ห้าต้น อ่ะ เออ ผมชอบระบบ ระบบ อ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ระบบปลูก ระบบอะไรพวกเนี้ย เออ มันทำแบบ smooth ดีนะ หนึ่ง ตัวนี้เป็น farm เลเวล อี เอ็กซ์ พี ของเราแน่เลยข้างบนนะครับ มีบ้านน้องหมาด้วย ตรงนี้ ก็อนาคตถ้าเล่นไปเรื่อยๆ ก็อาจจะแบบเลี้ยงน้องหมาได้เนาะ อ่ะ บ้านเลยตรงไหนเนี่ยบอกโหแบบอย่างรกอะรกมากอะพื้นที่แบบโคตรรกเลย อ่ะเดี๋ยวเรามาลองมาตัดต้นไม้กันหน่อยดิ ได้ไหม ก็กด กดทีเดียวนะครับ ก็สามารถที่จะตัดไม้ได้เลย เออ ก็ ถือว่าระบบโอเคนะ มี quick อะไรด้วยเมื่อกี้นี้ ก็จะได้ oak wood มานะครับ พวกของต่างๆผมว่านะ มันน่าจะเอาไป craft อะไรได้แน่ๆเลย ไม่งั้นแบบไม่มีให้เก็บอะไรแบบนี้หรอก อ่ะ เดี๋ยวดูดิว่า copper copper ขุดได้ไหม อันนี้ไม่ได้นะครับ you can't mine this อะไรเดี๋ยว this you need to learn a stone pickaxe อ๋อ ขั้นต่ำนะครับ ถ้าจะขุด copper นะ เพื่อนๆต้องมีที่ขุดหินก่อน อ่า ไม่งั้นที่ไม่สามารถขุดได้นะ ไม่ได้อะ stone pickaxe ทั้งนั้นเลย นี่อะไรอ่ะ อันนี้ได้นะครับ mining ขึ้นแล้ว ก็จะได้เป็นไอเทม <laughs> ได้หนอนมา ได้หนอนมาทำไมเนี่ย น่าจะมีการตกปลาแน่ๆ ดูทรงแล้ว อ่า นี่ไงมีเบ็ดด้วยนะครับ เหยื่อก็จะเป็นหนอนเมื่อกี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมปลูกพืชผักอะไรให้หมดก่อน อันนี้สามารถเซลล์ได้นะครับ ไปขายได้นั่นเองตรงนี้ เออ ในรูปโอเคแล้วอะไร บัวรดน้ำก็จะมีน้ำโชว์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีจำนวนน้ำบอกด้วย เออ ดีอยู่นะ ตรงนี้ oak wood อ่า เราสามารถจะเก็บใส่กระเป๋าได้ไหม ลากใส่ได้เลย อ๋อ โอเค สามารถ เพื่อนๆสามารถลากใส่กระเป๋าได้เลยนะ อืม อ่ะ นี่ไง นี่ไง ได้แล้ว ได้แล้ว โตแล้ว โตแล้ว หนึ่ง เอ็ม หนึ่ง เอ็ม นี่คือหนึ่งนาทีนะครับ ขึ้นบอกอยู่นะครับ หนึ่ง เอ็ม ก็คือ one minute นั่นเอง หรือว่า หนึ่ง นาทีนะ ตรงนี้ เรายังเก็บเกี่ยวไม่ได้ใช่ไหม เดี๋ยวลองดิ อ่ะ โตแล้ว โตแล้วเนี่ย หัวตูมเลย แต่ยังเก็บไม่ได้เหรอ ลองเก็บดูสิ อ่ะ ได้แล้ว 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 นี่ไง ต้องแบบหัวใหญ่ๆอย่างนี้ก่อนนะ ไม่งั้นเก็บไม่ได้นะ อ่า ได้อยู่ ได้อยู่ อ่ะเดี๋ยวเราไปทัวร์ทัวร์ฟาร์มของเราดีกว่านะครับ ก่อนที่แบบจะจากลากันไป อ่ะ ตรงนี้เป็น อ่ะเขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ storage นะครับ โอ้โห ที่ถังเบิ่มเริ่ม เก็บได้กี่ชิ้นเนี่ย เก็บได้ห้าชิ้นอ๋อหกชิ้น ถ้าจะเพิ่มก็ต้องใช้เหรียญซื้อนะครับ ในการเพิ่ม storage ของเรานะ expand your solid เอ้ย so เอ้ย zero นะครับ to store อ่ะ โอเค ปล่อยไปแล้วกันนะ ตังค์ยี่มีน้อยๆอยู่ห้าสิบเองนะครับ อ่ะ มีเปิดฟงเปิดไฟนะครับ อันนี้เป็นจุด เขาเรียกว่าอะไรนะ กองไฟเนาะ อ่ะ พื้นที่เดี๋ยวเราวิ่งไปดูดิ วิ่งไปดูส่วนอื่นกันบ้าง อ่ะ นี่ไง นี่ไง ตรงนี้ปลานะครับ เดี๋ยวเราลองตกปลาดูดิ ได้ไหม เออ เนี่ยปลาโดนๆมากินเบ็ดดิ กินดิ มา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  จะให้เพื่อนๆได้เห็นด้วยว่าระบบตกปลา อ้าย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาใหม่ เอาใหม่ เอาใหม่ โอ้ยปลาหนีไปแล้วอะ เอาใหม่ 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 อยู่ด้านนู้น อยู่ด้านนู้น ไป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  มามามา กินเบ็ดหน่อยเร็ว กินเบ็ดหน่อยเร็ว นิดนึง เอ้ย ยัง ยังตอดอยู่ ตอดอยู่ กินเลย เอ้ย ได้แล้ว ได้แล้ว นี่ อ๋อ ก็ถ้าปลากินเบ็ดนะครับ ก็กดทีเดียวเลยนะ ไม่ต้องไปเย่อปลานะ เออ มันก็ขึ้นมือเลยนะครับ เออ ก็ถือว่าโอเคนะ ไปตรงอื่นบ้าง อ่ะ เราไปดูสำรวจตรงอื่นบ้าง ตรงนี้เป็นเขานะครับ โอ้ ก็ถือว่ากว้างอยู่นะ ผมอาจจะสำรวจได้ไม่หมดนะครับ เพราะว่าคลิปจำกัดไว้ว่าแค่ สิบ นาทีเท่านั้นนะครับ ตอนนี้ก็ สิบเอ็ด นาทีแล้วก็ใครที่อยากเล่นเกม Farmstead นะครับ ก็ลองมากดคลิป เอ้ย ลองมากดลิงก์ที่ใต้คลิปนี้ได้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่อง nerogamer ที วี ด้วยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากเลือกซื้อสินค้าถูกๆนะครับ อย่าลืมไปกดลิงก์ Shopee นะครับ ตอนนี้เขามีโปรพิเศษสำหรับคุณผู้หญิงทุกคนนะฮะ ก็อย่าลืมไปเลือกซื้อกันด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ อย่าลืมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ